ผลสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงาน การขับเคลื่อน บี ซี จี Model สับปะรด อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก กรมส่งเสริมการเกษตรได้ใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System มาช่วยในงานส่งเสริมการเกษตรประกอบด้วย การถ่ายทอดความรู้ การเยี่ยมเยียน การนิเทศงาน การสนับสนุน การจัดการข้อมูล ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำแนวทางการดำเนินงานโครงการกิจกรรม ให้บรรลุเป้าหมาย ตัวชี้วัด และเกิดผลสัมฤทธิ์เชื่อมโยงกับแผนระดับกระทรวงและระดับชาติ โดยยึดหลักตลาดนำการผลิต และให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และการขับเคลื่อน บี ซี จี Model ให้เป็นส่วนหนึ่งของงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีรายได้เพิ่มขึ้น บี ซี จี Model ประกอบด้วย เศรษฐกิจชีวภาพ มุ่งเน้น การใช้ทรัพยากรชีวภาพ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยเน้นการพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง เศรษฐกิจหมุนเวียน คำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด เศรษฐกิจสีเขียว เป็นเศรษฐกิจที่ควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคม และการสร้างสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนไปพร้อมกัน จังหวัดพิษณุโลกแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองพิษณุโลก วังทอง บางระกำ บางกระทุ่ม พรหมพิราม เนินมะปราง วัดโบสถ์ นครไทย และชาติการ จังหวัดพิษณุโลกมีพื้นที่การทำการเกษตรรวม สามล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ไร่ คิดเป็น ห้าสิบสองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในการใช้ประโยชน์ที่ดินทั้งหมด พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลังโรงงาน อ้อยโรงงาน มะม่วงน้ำดอกไม้ กล้วยน้ำว้า และสับปะรด สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินการส่งเสริมการผลิต และจัดการสินค้าด้วย บี ซี จี Model พัฒนาสินค้าเกษตรตลอดห่วงโซ่คุณค่า และได้จัดทำ บี ซี จี Value Chain สินค้าเกษตรเพื่อใช้เป็นกรอบในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนผ่านเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกรต่างๆ สำหรับอำเภอนครไทย มีพื้นที่ทำการเกษตรประกอบไปด้วย พืชสวน หกร้อยห้าสิบสามจุดเก้าเก้า ไร่ พืชไร่ สามแสนแปดพันสามร้อยหกสิบหก ไร่ ไม้ยืนต้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ ไร่ ไม้ผล หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ไร่ พื้นที่นา หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อย ไร่ ทั้งนี้อำเภอนครไทย เป็นอำเภอที่เป็นแหล่งผลิตสับปะรดที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลก โดยมีพื้นที่ปลูกสับปะรดจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบห้า ไร่ ผลผลิตจำนวน เก้าห มื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสอง ตัน พันธุ์ที่เกษตรกรนิยมปลูกคือพันธุ์ปัตตเวีย จำหน่ายให้โรงงานแปรรูป เนื่องจากโรงงานรับซื้อไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ทำให้เมื่อผลผลิตออกสู่ตลาดพร้อมกันทั่วประเทศ โรงงานรับซื้อจะรับซื้อผลผลิตในจังหวัดที่ใกล้โรงงานก่อน ส่งผลให้ผลผลิตล้นตลาดและราคาตกต่ำ และไม่สามารถจำหน่ายเป็นสับปะรดรับประทานผลสดได้ เนื่องจากมีรสเปรี้ยว ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอนครไทย จึงร่วมกันหาแนวทางแก้ไข โดยการนำ บี ซี จี Model มาขับเคลื่อนสู่การส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ โดยได้วิเคราะห์และจัดทำ บี ซี จี Value Chain ดังนี้ การสร้างมูลค่าในส่วนของต้นน้ำ สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกและสำนักงานเกษตรอำเภอนครไทย อบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรในการส่งเสริมการปลูกสับปะรดพันธุ์รับประทานผลสด พันธุ์ เอ็ม ดี สอง เพื่อเป็นทางเลือกให้เกษตรกรจัดทำแปลงต้นแบบในการทดสอบพันธุ์และส่งเสริมการผลิตต้นพันธุ์ที่ดี กลางน้ำ ส่งเสริมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างความหลากหลายและเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภค ปลายน้ำ ส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป ผลิตภัณฑ์ผงหมักจากสับปะรด ต้นน้ำ ส่งเสริมให้เกษตรกรนำวัสดุเหลือใช้มาผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และวัสดุอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด น้ำหมักชีวภาพเป็นต้น ต้นน้ำ ส่งเสริมการผลิตสารชีวพันธุ์เพื่อลดการใช้สารเคมี ส่งเสริมการลดการใช้สารเคมี และใช้วิธีการกำจัดศัตรูแบบผสมผสาน ซึ่งการขับเคลื่อน บี ซี จี Model สู่การส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ในพื้นที่อำเภอนครไทยนั้น ทำให้เกษตรกรสามารถผลิตสินค้าเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการผลิต ผลผลิตมีคุณภาพ และเกิดความยั่งยืนในภาคการเกษตร
ครับก็จริงๆแล้วการส่งเสริมการเกษตรของบ้านเรานะโดยเฉพาะในประเทศไทยแต่เดิมก็ใช้ระบบ ที เอ็น วี การฝึกอบรมและเยี่ยมเยียนกันมาเนิ่นนานแล้ว จนถึงปัจจุบันก็มีการใช้ระบบนี้มาโดยตลอดนะครับในจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ย ก็มีพื้นที่ทั้งหมด เก้า อำเภอนะครับในแต่ละอำเภอก็นำระบบส่งเสริมการเกษตรในระบบ ที เอ็น วี นี้ไปใช้นะครับในระบบ ที เอ็น วี เนี้ยก็ มีการ ฝึกอบรมกับการเยี่ยมเยียนในทางปฏิบัติเนี่ยก็จะมีสามส่วนที่จะเชื่อมโยงสนับสนุนกันนะครับในส่วนแรกก็คือเรื่องของการถ่ายทอดความรู้นะครับการถ่ายทอดความรู้เนี่ย ก็จะเป็นการอบรมให้ความรู้แก่ เจ้าหน้าที่ของเราแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงพี่น้องเกษตรกรอันนี้คือในส่วนของการถ่ายทอดความรู้นะครับในส่วนของ การเยี่ยมเยียนเกษตรกรก็จะมีน้องๆเกษตรตำบลนะครับออกไป มีแผนไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับเข้าไปดูขึ้นทะเบียนแล้วหรือยังมีอะไรศัตรูพืชอะไรระบาดบ้างก็นี้ก็เป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งในระบบส่งเสริมการเกษตรระบบ ที เอ็น วี ที่น้องๆเกษตรตำบลได้เข้าไปเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็จะมีการติดตามนิเทศงานนะครับการติดตามนิเทศงานนี้ก็จะเป็นส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดลองเข้าไปดูว่าในการปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างไหมนะครับน้องๆมีปัญหาอะไรก็จะได้ช่วยกันแก้ไขหรือว่าปัญหาใดที่แก้ไขไม่ได้ก็นำกลับสู่ส่วนกลางแล้วก็เข้าสู่กระบวนการขับเคลื่อนแก้ไขต่อไปในการนิเทศงานนะครับ อันสุดท้ายนี่คือระบบการสนับสนุนนะครับในระบบส่งเสริมการเกษตร ที เอ็น วี เนี่ยการสนับสนุนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะจากส่วนกลางหรือไม่ว่าจะเป็นงานจากกองคลังจากงานพัสดุงานซื้อจ้างงาน ฝึกอบรมต่างๆจากส่วนกลางที่เข้าไปสนับสนุนกระบวนการทำงานในพื้นที่เพื่อให้น้องๆในพื้นที่เนี่ย ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้เป็นการทำงานของ ระบบการส่งเสริมการเกษตรในระบบ ที เอ็น วี ที่เราใช้กันปัจจุบันในเฉพาะเฉพาะในจังหวัดพิษณุโลกของเรานี่นะครับ แล้วก็ในในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือ เราจะได้ยินคำว่า บี ซี จี Model นะครับ กันทั่วไปนะครับก็นี้เป็นโมเดลอีกโมเดลหนึ่งในการ พัฒนาต่อไปเนี่ยในโลกเนี้ย สินค้าการเกษตรทุกตัวจะต้องอ้างอิงกับ บี ซี จี Model เพราะว่าจะเป็นเรื่องของความอยู่รอดของโลกเราว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องของประสิทธิภาพนะครับในจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยก็มีการนำ บี ซี จี Model เนี่ยมาใช้ เชื่อมโยงกับระบบส่งเสริมการเกษตรนะครับทุกอำเภอเนี่ยก็จะเลือกพืชที่สำคัญ หนึ่งพืชมานำร่องที่จะทำใช้ บี ซี จี Model เนี่ยเข้าไปส่งเสริม กับการทำการเกษตรในพื้นที่นะครับยกตัวอย่างอย่างอำเภอนครไทยนะครับที่บ้านแยงนะก็มีสับปะรดเยอะมากก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ อำเภอบ้านแยงก็เลือกสับปะรดเนี่ยมาทำเป็นโมเดลที่จะส่งเสริมโดยใช้ บี ซี จี Model เนี่ยเข้าไปขับเคลื่อนในการส่งเสริมในพื้นที่อย่างเช่น เศษสิ่งเหลือใช้จากสับปะรดก็เอามาทำปุ๋ยมีการใช้เทคโนโลยี เข้ามาพัฒนาเพื่อให้เพิ่มมูลค่าอันนี้ก็เป็นการนำ บี ซี จี Model เข้ามาใช้ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ในจังหวัดพิษณุโลกเราเองเนี่ยก็มีข้อ ได้เปรียบหรือข้อดีก็คือทางผู้บริหารของจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ดูแลภาคการเกษตรเราให้ความสำคัญ กับการใช้ บี ซี จี ในการขับเคลื่อนนะครับในการใช้ บี ซี จี ขับเคลื่อน การพัฒนาการเกษตรต้องใช้หลายๆหน่วยงานสนับสนุนกันเพราะว่ามีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันเราจะทำคนเดียวไม่ได้นี่ก็เป็นงานบูรณาการอีกงานหนึ่งที่ เป็นการนำร่องในแต่ละอำเภอนำ กระบวนการ บี ซี จี Model เนี่ยเข้าไปใช้ในงานส่งเสริมการเกษตรในเชิงพื้นที่ครับ ครับก็ยกตัวอย่างที่ผ่านมาง่ายๆเลยนะครับในช่วงฤดูกาลช่วง สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็มีประกาศจังหวัดพิษณุโลกงดเผาเด็ดขาดในพื้นที่ก็เป็นช่วงเวลาสำคัญของประเทศไทยนะครับว่า จะมีภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงในทุกจังหวัดมีการเผากันเพื่อเตรียมพื้นที่การเกษตรในการทำการผลิตการเกษตรของเราในจังหวัดพิษณุโลกเองก็เช่นกันเราจะมีพื้นที่ทุ่งบางระกำโมเดลที่จะต้องเร่งทำนาก่อนที่อื่น เพื่อให้ให้ทันน้ำจะท่วมนะครับก็ตัวนี้สำคัญว่าพี่น้องเกษตรกรจะต้องเร่งเผาฟางเพื่อจะทำนาปีในฤดูต่อไปเราก็มีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย งดการเผาโดยให้มีการขายฟางเพื่อเพิ่มมูลค่ามีการเจรจาธุรกิจทางพาณิชย์จังหวัดก็มาช่วยกัน มีการบูรณาการเครื่องอัดฟางแล้วก็ ขายฟางในพื้นที่เพื่อลดการเผามีการเพิ่มมูลค่าก็ตรงนี้พี่น้องเกษตรกรชาวบางระกำโมเดลเนี่ยนะครับทำนาอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่เศษขายฟางได้สิบห้าล้านบาทจากข้อมูลที่พื้นที่อัดฟางที่น้องเกษตรตำบลไปสำรวจก็เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกร ได้มูลได้ มูลค่าเพิ่มจากการทำ บี ซี จี โมเดลนะครับคือการใช้วัสดุการเกษตรที่เหลือใช้ให้คุ้มค่าโดยไม่กันโดยไม่เผาครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System มาช่วยในการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเกษตรตามแนวคิด Keep Going Keep Going ก้าวต่อไปเติบโตอย่างต่อเนื่อง ปรับองค์กรเป็นดิจิทัล ดี โอ เอ อี มุ่งขับเคลื่อน บี ซี จี สู่ความยั่งยืนของภาคการเกษตรโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมการผลิตและจัดการสินค้าเกษตรด้วย บี ซี จี โมเดลในชนิดพืชสับปะรด พื้นที่อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก โดยเริ่มจากการถ่ายทอดความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่นักส่งเสริมการเกษตร เพื่อชี้แจงแนวทางและทำความเข้าใจในการขับเคลื่อน บี ซี จี โมเดล ผ่านเวทีสัมมนาเชิงปฏิบัติการระดับอำเภอหรือ ดี ดับเบิลยู การเยี่ยมเยียนเกษตรกร ลงพื้นที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงการจัดเวทีชุมชน การวิเคราะห์ประเด็นสำคัญเร่งด่วน เพื่อพัฒนาเกษตรกร การนิเทศงานสำนักงานเกษตรจังหวัดได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะติดตามนิเทศงาน เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ติดตามผลการดำเนินงานโครงการต่างๆในพื้นที่ รวมถึงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด ในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด สนับสนุนด้านองค์ความรู้ทางวิชาการ การสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ รวมไปถึงสนับสนุนด้านโครงสร้างและอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ กระบวนการจัดการข้อมูล นำข้อมูลในพื้นที่มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปวางแผนในการส่งเสริมการเกษตร และการดำเนินการขับเคลื่อน บี ซี จี โมเดล สู่การส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลก ได้ขยายผลการดำเนินงานครอบคลุมทั้ง เก้า อำเภอ เพื่อความยั่งยืนของภาคการเกษตรต่อไป